สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
แกงเห็ดระโงกจ้า
โอ้ย แกงเห็ดระโงกฝีมือแม่นกเลยเด้อค่ะ ดอกใหญ่ๆ ก็มีเด้อจ้า
แม่น ชิมเลยเหรอ
แม่นจ้ะ ลงมือเลย
ติบข้าวหน่อย ระวังหัวมันหลุด แกงใส่ผักติ้วกะสิส้มเล็กๆ น้อย
ๆ แม่นจ้ะ
เห็ดนี้มีรสชาติหวานเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดระโงก ตอนยังบ่แกงก็สิเป็นสีเหลือง พอแกงแล้วก็สิออกจากสีมันก็สิออกเลยจ้ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นปนกัน ก็คือสีขาวกับสีเหลือง
แม่น บ่แม่นว่าเอาไปย้อมสีเด้อพี่น้อง นัว
อีหลี
พี่น้องอยากลองซิม แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดแนวใดน้องวุ้น
มีสูตรจ้ะ แจกสูตรแล้ว
อยู่ช่องใดน้องวุ้น
ฮักนกชาแนลเพจจริงค่ะ
พี่น้องคนใดที่แกงบ่เป็นแต่อยากนำไปแกงเด้อจ้ะ ไปเบิ่งที่ช่องฮักนกชาแนลเพจจริงได้เลยเด้อจ้ะ บรรยากาศตอนฝนตกกำลังเซเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ ส่วนข้างหน้าของน้องวุ้นกับน้องวายนี่ก็สิเป็นภูเขาเด้อจ้ะ แบบงามเลย แต่ว่าบ่ได้หันไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
แซ่บแฮง เห็ดทางช่องเฮานี่ก็มีขายเด้อจ้ะ
มีเห็ดเผาะกับเห็ดระโงกเด้อจ้ะ
เห็ดโคนก็มีค่ะ
แม่น
เห็ดโคนก็คือเห็ดปวก เห็ดปวกก็คือปวกที่ไปเฮ็ดฮัง แล้วบัดนี้เนี่ย เขาก็ดินถมทับ แล้วบัดนี้เนี่ย มันก็สิขึ้นออกมาเป็นเห็ดปวกจ้ะ
อีหลีแม่นบ่นี่
ก็อีหลี
สาระ ดอกใหญ่ๆ แนวนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่พี่น้องดู I'm so sorry sis นี่เด้อจ้ะ ใหญ่ๆ แนวนี้เลยพี่น้อง ถ้าวัดกับนิ้วชี้กะประมาณนี้ ตั้งแต่นี้ฮอดนี้ ประมาณนี้ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เวลาฝนตกซี้นี่ก็สิแบบ มีเสียงเขียด เสียงกบ นกกาก็สิมาหาจับปู
ตอนนี้เป็นเวลาสิฮอด 5 โมง หมายถึง 8 โมง หมายถึง 6 โมงจ้ะ 6 โมงแลง
แม่น กับพี่น้องบางคนเพิ่นก็กำลังมาแต่นาเนาะ เพราะว่าฝนตกเพิ่นเมือบ่ได้ เพิ่นก็ต้องท่าฝนหยุดก่อน เดี๋ยว EP หน้าสิไปจับกบให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง จับอึ่งดีกว่า แต่ตอนนี้ขอหาอึ่งก่อน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูทำนาแล้วจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเพิ่นกับพี่น้อง เพิ่นก็ไถถ่าเตรียมปลูกดินเนาะ
น้องวุ้นไถนาเป็นได้พี่น้อง
อย่ามาขี้โม้จ้ะ น้องวุ้นมักคนไถนาเป็นแม่นบ่ เพราะว่าเก่ง น้องควายเพิ่นก็นอนเล่นโคลนอยู่ นกเอี้ยงก็มาเกาะอยู่หลัง
ใส่ควาย
เข้าคอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวควายเป็นหวัด ถ้าเป็นหวัดนี่รักษายากเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไอบ่ หมายถึงแบบหายใจบ่ อะไรประมาณนี้ บ่ หมายถึงหายใจออกบ่ นั่นล่ะจ้ะ
นี่นะจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นดอกตูมๆ หรือเปล่า หรือว่า ไข่มัน แม่นค่ะ ไข่
ไข่เห็ด อันนี้ก็สิเป็นน้องตู่เด้อจ้ะ เอาไว้ใส่หอม
กับอิหยังอีกอะ
ส้มโมงจ้ะ ใบส้มโมง ใบส้มโมงหรือผักหยังอะ ผักติ้วเด้อจ้ะ บ่แม่นใบส้มโมง
แล้วก็มีหมากพริกนำเด้อจ้ะ ถ้าหนูกินดอกนี้สิเป็นหยังบ่
งาม
บ่ไหวอะ ตอนใหญ่โพด
งามแฮงอะ
เอาไว้ว่าบ่กิน
บ่จ้ะ งามแล้ว อุ้ย ดอกนี้น่ากินมาก ดอกนี้ดีกว่า ดอกนี้ดีกว่า ชอบแย่งน้องวุ้นกินจ้ะพี่น้อง ดูแบบอบอุ่นดี
ฮ้อน
ดูจ้ะพี่น้อง คู่แฝด
ฮ้อน มีหยังสิบอก
ฮะ
หนูกินข้าวเบิดแล้ว
ยังบ่เบิดจ้ะ ยังเหลือนิดหนึ่ง
ดีดี
เกือบเบิดติ๊บพี่น้อง ชอบกินตอนเล็กๆ จ้ะ มันแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บ
จ้ะ กินตอนน้อยดีกว่ากินตอนใหญ่เด้อจ้ะ เพราะว่ากินตอนใหญ่ กินหลายนะมันอิ่มไวพี่น้อง แต่ว่ากินตอนน้อยนี่เฮายังแบบพอได้อยู่
อร่อยจัง
มื้อนี้ก็ว่าแซ่บๆ จักโลกค่ะ
แซ่บคุโลกจ้ะ
เพราะว่าทางช่องเฮานี่ก็มีขายเด้อค่ะ
มีทั้งเห็ดเผาะ
แข้วว่าคือจั่งบ่ได้ห่างเลย
เป็นหยัง
เขาคือพุ่งออกมาใส่น้องวุ้นซั่นนะ <laughs> พี่น้องน้องลี่ไปเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ปุ้งออกมาเลย
กะสิมีเห็ดเผาะ เห็ดระโงก แล้วกะเห็ดปวกเด้อจ้า หรือว่าเห็ด
โคน
โคน เพิ่นกะสิเกิดตามฤดูเด้อจ้า แต่ว่าน้องวุ้นกับน้องวายกะสิเกิดก่อน เพราะว่าเป็นคนหมานนะจ้า ของแบบว่าแถวบ้านน้องวายนี่อุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างเลย
บ่ว่าสิเป็นฝนตกปุ๊บนี่ออกเกือบทุกอย่างเลยเด้อพี่น้อง ค่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อเห็ดระโงกซอยแหน่เด้อค่ะ จริงๆ ตอนแรกมันก็เป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพอต้มแล้วมันเป็นสีขาว สีเป็นตาแซ่บแฮงค่ะ วิธีการเฮ็ดก็อยู่ในช่องฮักนกชาแนลเพจจริงเลยเด้อค่ะ
จ้า พี่น้องคนใดสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจเห็ดระโงกได้เลยเด้อจ้า
แม่นค่ะ ถ้าว่าตอบช้าก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าว่าตอบช้าพี่น้องก็ไปที่ช่องฮักนกชาแนลเพจจริงเลยเด้อค่ะ
แม่นจ้า ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ